ครับสำหรับท่านไหนที่ได้ตัว ลิงก์สำหรับการล็อกอินเข้าใช้งานระบบแล้วนะครับ ก็จะ เข้ามาหน้านี้นะครับ จะเป็นลิงก์นี้ คือเราก๊อปลิงก์นี้เข้ามาวางไว้ตรง URL ตรงนี้นะครับ หรือว่าเรากดลิงก์เข้ามาเลยก็ได้ครับ พอเรากดเข้ามานะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาที่ตัวระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ username ที่เราสมัครไป แล้วก็ password ที่ทางแอดมินเอามาให้นะฮะ นำมาให้ส่งมาให้นะครับ ทีนี้พอเราเวลาเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอหน้า dashboard ตัวนี้เป็นหน้าแรกเลยนะฮะ คือข้อมูลตัวนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ นะครับ จะยังไม่มีอะไร แต่ว่าตัวนี้ผมได้ทดสอบ ตัวรายการสินค้าแล้ว นะครับ ตรงนี้เพื่อที่ว่าผมจะได้โชว์ตัวนี้ให้ดู ตรงรายละเอียดตรงนี้ให้ดู ผมก็เลยใส่ ไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ คลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีตัวล็อกอินเข้ามาแล้วก็เมนูนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีเมนูอะไรบ้างที่อยู่ใน โปรแกรมนี้นะฮะ dashboard กดเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าแรกตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเรามาที่ตรงเมนูเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ หมวดหมู่สินค้ารายการสินค้านะครับ แล้วก็การตั้งค่าเชื่อมโยงหน่วยนับนะครับ แล้วก็ ประเภทการจัดส่ง นะครับ แล้วก็จัดโปรโมชั่นจะอยู่ที่ ข้อมูลเบื้องต้นนี้นะเรามาตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ ถัดลงมานะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของการรับเข้าสินค้านะครับ การรับเข้าสินค้าเนี่ยก็จะมี ข้อมูลผู้จำหน่ายก่อนนะครับ เราก็ต้องมาบันทึกข้อมูลผู้จำหน่ายก่อน นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นการออกใบสั่งซื้อนะครับ กรณีที่เป็น แพ็กเกจที่เป็นโปรขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ basic ที่ใช้งานทั่วไปเราไม่ต้องรับซื้ออะไรนะฮะเรามารับเข้าตรงนี้เลย นะครับ ถัดมาเมนูนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้ที่เป็นแพ็กเกจโปรขึ้นไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะสร้างใบสั่งซื้อนะครับ พอสร้างใบสั่งซื้อแล้วปุ๊บเราก็จะได้ใบสั่งซื้อมานะครับ พอเราได้ใบสั่งซื้อมาแล้วปั๊บนะเราก็หยิบเอาใบสั่งซื้อนั้น เข้ามาเปิดใบรับเข้าสินค้า นะครับ การทำงานมันก็จะไล่จากบนลงมาล่างอย่างนี้นะฮะตามขั้นตอน นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเวลาเรารับเข้านะครับ พอรับเข้าเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าหน้ารับเข้าเนี่ยรับเข้าแบบเครดิต หรือว่าไม่ใช่ เงินสด นะครับ ถ้าเงินสดก็คือมันก็จะมีบิลรับเข้าปกติอยู่แล้วก็จะมีบิลรับเข้ามีรายการสินค้าที่รับเข้า นะครับ แต่ถ้าเกิดเรารับเข้า เครดิตนะครับรับเข้าเครดิตบิลตัวนี้ก็จะมีมาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็น ส่วนของ บิลรับเข้าแบบเครดิตนะครับพอเราเข้าเครดิตปุ๊บนะครับ บิลเครดิตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในระบบบอกว่าค้างชำระไว้อยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเวลาใบแจ้งหนี้จากทางเจ้าหนี้มาเราก็มาบันทึกใบแจ้งหนี้ นะครับ การบันทึกใบแจ้งหนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเราไปหยิบเอาใบเครดิตตัวเนี้ย หยิบเอาหลายๆใบมารวมกัน แล้วก็ มาสร้างเป็นใบ แจ้งหนี้เจ้าหนี้ตัวเนี้ย ไว้ในระบบนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าถึง due วันที่ต้องจ่ายเราก็หยิบเอาใบ แจ้งหนี้เจ้าหนี้ตัวเนี้ยเข้ามาจ่าย ก็จะสร้างเป็นใบ payment ใบชำระเงินตัวนี้มานะครับ อันนี้คือเป็นกระบวนการของการรับเข้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นการขายนะครับ การขายก็จะมีข้อมูลลูกค้าใช่ไหมเราก็ต้องสร้างข้อมูลลูกค้าขึ้นมาก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายลูกค้าทั่วไปเราก็ไม่ต้องสร้างครับ ก็คือมันก็จะเป็น default เป็นค่าเป็นลูกค้าเริ่มต้นลูกค้าทั่วไปครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นลูกค้าเครดิต ถ้าเราขายลูกค้าให้กับลูกค้าที่เป็นเครดิต เราก็ต้องมาสร้างข้อมูลลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วถัดมาก็จะเป็น ใบเสนอราคานะครับ คือการเสนอราคาเนี่ยก็จะอยู่ในแพ็กเกจที่เป็นโปร ก็คือ เราสามารถที่จะสร้างใบเสนอราคาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ยื่นกับทาง ลูกค้าเรานะครับ พอโอเคแล้วปุ๊บเราก็จะมีใบเสนอราคามา พอเราได้ใบเสนอราคาว่าโอเคแล้วปั๊บเราก็หยิบเอาใบเสนอราคานั้นมาสร้างเป็นใบขาย นะครับ คือขายหน้าร้านตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ไล่มาอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้คือเป็นการเปิดจอแสดงผลของ QR code กรณีที่มีจอ2นะฮะ ก็คือให้ลูกค้าสแกนชำระเงินอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ไปก่อนนะ ทีนี้ พอเวลาเราขายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีบิลขายมาใช่ไหมฮะบิลขายรายการบิลขายจะอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็รายการสินค้าที่ขายจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็สรุปยอดขายประจำวันก็อยู่ในนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการขายเงินสดโอเคแล้วมันก็จะมาตรงสีเขียวๆนี้ใช่หมดเลย แต่ถ้าเราขายให้กับลูกค้าที่เป็นแบบเครดิต คือลูกค้า เชื่อคือลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินเนี่ยนะฮะ ก็เราก็จะมีบิล ใบลูกหนี้ตัวเนี้ย เป็นฝั่งของลูกหนี้ตัวนี้มา อย่างเช่นเราขายเงินสดปั๊บมันมาตรงนี้ปั๊บก็จะบิลอย่างเงี้ยขายเครดิต ขายเครดิตก็จะมีบิลเครดิตตัวนี้มา แต่บิลตัวนี้มันก็จะมีมาเหมือนกันนะ เป็นค่าเริ่มต้นที่ต้องมีอยู่แล้ว บิลขายต้องมี ทุกใบอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าขายลูกค้าเครดิตมันก็จะ มาโผล่อยู่ตรงบิลนี้ด้วยนะฮะเป็นบิลขายเครดิต พอเรามีบิลขายเครดิตปั๊บ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันถึงรอบที่ต้องเรียกเก็บเงินลูกค้าหรือยัง ถึง due หรือยังอะไรประมาณนี้ นะเราก็ไปหยิบเอาใบบิลที่ขายเครดิตตัวนี้หยิบรวมกันมัดรวมกันแล้วก็มาใส่ในใบวางบิล ก็จะได้ใบวางบิลแล้วก็ไปยื่นกับทางลูกหนี้เรานะฮะก็คือลูกค้าเรานั่นแหละ พอยื่นเสร็จแล้วปุ๊บพอลูกค้าเราจ่ายยอด ทั้งหมดที่อยู่ในใบวางบิลตัวนี้ยอดมาเราก็มาเช็คว่าใบวางบิลไหนจ่าย เราก็เปิดเข้ามาในใบวางบิลเนี่ยเราก็มาหยิบเอาใบวางบิลเนี่ย มาสร้างเป็นใบรับชำระเงิน นะครับใบวางบิลอาจจะมี5ใบ6ใบ10ใบหรือแต่ละเดือนแตกต่างกันไป แล้วก็หยิบอะไรหลายใบ นะครับบาง ก็มาสร้างใบรับชำระเงินคือเราสร้างตามที่ลูกค้าชำระเงินเรามานะฮะ อันไหนบิลไหนที่ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเราก็ไม่ต้องสร้างใบชำระเงิน อันนี้น่าจะเข้าใจอยู่หรอกนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับทีนี้ถัดมาก็จะเป็นระบบการโอนสินค้านะครับ โอนสินค้าก็จะมีโอนออกใช่ไหมครับและตัวนี้ก็จะเป็นรับโอน นะครับก็จะมี2ตัว นะครับเมนูหลักตรงนี้จุดนี้นะ โอนออกก็พอเวลาเราสร้างใบโอนออกปุ๊บก็จะมีบิลโอนออกให้เรานะครับแล้วก็รายการสินค้าที่โอนออกมีอะไรบ้าง นะครับ พอโอนออกเสร็จแล้วปั๊บ ทีนี้มาฝั่งปลายทางก็จะมาดูที่บิลรับโอน ว่ามีบิลของตัวเองไหมที่ร้านสาขาตัวเองที่มีบิลขึ้นมาไหมว่าให้เราต้องรับสินค้า ถ้าสินค้ามาถึงแล้วเราก็กดรับโอนแค่นั้นนะครับคือรับ ไม่ใช่รับเข้าสินค้าคนละตัวกันนะถ้ารับเข้าสินค้าคือข้างบนก็คือเป็นการรับเข้าจากสำนักงานใหญ่ พอสำนักงานใหญ่รับสินค้าปั๊บใช่ไหมครับ เขาก็จะกระจายมาที่สาขาย่อยคือสาขาของ สำนักงานใหญ่นี่แหละนะครับ กระจายโอนออกมานะครับและทีนี้ปลายทางก็มารอดูบิลนะครับ พอกดรับปุ๊บก็จะมีใบมีรายการที่รับ โอนนะครับว่ามีใบไหนบ้างมีรายการสินค้าอะไรบ้างที่รับโอน นะครับอันนี้คือกระบวนการ นะครับ ทีนี้ พอรับโอนอะไรเสร็จหรือว่าสต็อกรับเข้าอะไรเสร็จเราสามารถเข้ามาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับว่าตรวจสอบอะไรบ้าง ตรวจสอบสต็อกสินค้า สต็อกสินค้าก็จะมีตรวจสอบสต็อกสินค้าคงเหลือสต็อกที่เหลือน้อยนะครับแล้วก็สต็อกเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวหมายถึงว่าเราจะดูสินค้ารหัสนี้นะครับรหัส AAA นี่แหละก็คือมันมีความเคลื่อนไหวยังไงก็คือมันมีบิลเข้าไหนบ้างแล้วก็มีบิลออกไหนบ้าง แล้วก็รวมสต็อกคงเหลือแล้วมันเหลือเท่าไหร่ของสินค้าตัวนี้ เป็นการชี้เฉพาะเจาะจงไปหาสินค้าตัวนั้นนะว่ามันยังไงคือมัน มีบิลเข้าบิลออกวันไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการปรับสต็อกกรณีที่สต็อกมี คือมันไม่ตรงเป๊ะหรือว่ามันอาจจะ หรือว่าของหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือของสินค้าไม่มีสต็อกมี10ชิ้นในระบบมี10ชิ้นแต่ของมีอยู่9อะไรประมาณนี้เราสามารถมาปรับสต็อกตัวนี้ได้นะครับคือปรับด้วยมือเอาเลยนะฮะ ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดการปรับสต็อกนะครับว่าหลังจากที่เราปรับแล้วเนี่ยคือสินค้าที่เราปรับเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างที่เราปรับนะครับหรือว่าอาจจะตัดเบิกที่ใช้ในองค์กรใช้ในบริษัทใช้ในร้านนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตรวจสอบสต็อก serial number คือหมายถึงว่า สินค้าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี serial number ประจำตัวเครื่องอย่างเช่นสินค้า IT PSAT Notebook แท็บเล็ตเบอร์โทรโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยครับก็จะมี serial number ประจำเครื่องเราอยากรู้ว่าไอ้ serial ตัวเนี้ยอยู่ร้านไหนอยู่นะครับอยู่ระหว่างการโอนอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมา นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ใบออเดอร์จากลูกค้านะครับพอเวลาลูกค้า สั่งซื้อสินค้า จากทางหน้าร้านแล้วนะครับ ก็ เราก็มาอยู่ตรงใบนี้นะใบออเดอร์ตรงนี้นะครับ ว่ามีกี่ใบอะไรประมาณนี้ ก็จะมีการกรองจากวันที่ถึงวันที่นะครับ ว่าวันที่นี้มีใบเนี่ยสั่งมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการนำไปเปิดบิลขายแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สินค้าด้วยนะครับ ว่าเป็นสินค้าตัวไหนที่มีการออเดอร์เข้ามานะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายงานนะครับ รายงานก็จะเป็นรายงานภาษีนะครับ ภาษีซื้อภาษีขายนะครับ ภาษีซื้อก็จะเป็น ภาษีที่มาจากใบรับเข้าสินค้าของเรานะครับ ว่ามีกี่ใบแล้วก็แยกออกเป็นภาษีแต่ละใบเนี่ย เท่าไหร่ แล้วก็เป็นยอดรวมทั้งล่างนะครับ ว่า เป็นยอดรวมภาษีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กรองจากวันที่ถึงวันที่นะครับ ขายเหมือนกันครับ ขายก็จะเป็น ใบขายนะครับโอ้ตัวที ใบขายนะครับ ภาษีขายก็จะเป็น ภาษีมาจากบิลขายที่เราขายนะก็จะแยกเป็นบิลออกมานะครับ ว่าแต่ละบิลมีภาษีเท่าไหร่แล้วก็จะเป็น ยอดผลรวมออกมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ผลกำไรนะครับผลกำไรก็จะเป็นผลกำไรจากบิลขายนะครับ ผลกำไรจากรายการสินค้านะครับ แยกเป็นผลกำไรให้เรา แล้วก็เราก็จะมีคอลัมน์ที่เป็นผลกำไรที่ หลังจากหักภาษีแล้วมันได้กำไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ข้างล่างก็ไม่มีก็จะเป็น ภาพสไลด์ตรงนี้ข้างหน้านะครับข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ภาพสไลด์ตรงนี้ ก็จะเป็นภาพ โปสเตอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นภาพเหมือน เป็นภาพใหญ่ๆหน่อยนะครับ เอามาแปะไว้คือมันจะแสดงเต็มเลย แล้วก็ข้อมูลหน้าร้านก็จะเป็นชื่อที่อยู่ร้าน พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ตีพิมพ์ลงบิลเอกสารต่างๆ ก็จะไม่ว่าจะเป็นใบเสนอราคา ใบสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ใบขายหรือว่าเป็นสลิปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดการ user ก็จะที่เห็นเมนูเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือ จริงๆเราไม่ได้เปิดมาเยอะขนาดนี้ เรามาตั้งค่า user อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละ user ที่เราต้องการให้ เขาเห็นเมนูเนี่ยมันมีกี่เมนูนะครับ ถ้ามันยาวแล้วมันเยอะออกมาเราสามารถค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ค้นหาเมนูตรงนี้ได้นะครับ ก็เลื่อนดูครับ ปกติแล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของร้านก็เปิดทั้งหมดนะครับ แต่ตัวแก้ไขนี่แนะนำนะไอตัวแก้ไขกับลบบิลเอาไว้ก่อนก็คือปิดไว้ก่อนก็ได้ อย่างเช่นตัวลบกรณีลบเนี่ย เนี่ยลบนี่เราปิดไว้ก่อนนะครับ พวกลบอะไรต่างๆเนี่ย ขายสินค้าติดลบอาจจะขายติดลบได้เขาจะปิดแบบนี้ก่อนก็ได้ หรือการแก้ไขก็ปิดแก้ไข การแก้ไขเนี่ยก็ปิดไว้ก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้นะก็คือจริงๆแล้วพยายามเดิน ให้ถูกนะครับ ก็คือการเดินเอกสารนะครับ แต่ว่าจริงๆก็แก้ไขได้ละ นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวก็ เมนูก็จะประมาณนี้แหละฮะอันนี้ก็เป็นเมนูตัวนี้เป็นเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับสำหรับ user ไหนที่ล็อกอินเข้ามาแล้วก็คือเขาจะมีสิทธิ์เหมือนตัวนี้นะเห็นไหมสีแดงๆก็คือเขาจะไม่มีสิทธิ์ทำตัวไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้มีสิทธิ์ใช้เมนูไหนได้บ้างก็จะติ๊กถูกเป็นสีเขียวไว้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำเมนูการใช้งานแล้วก็การล็อกอินครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ